เอ่อที่นอนนะครับที่นอนเป็นที่นอนอะไรแบบเป็นหนังเนาะหนังเทียม ที่นอนพร้อมหมอนนะครับจากบริษัท Eagle Air and Sea
พร้อมด้วยน้ำดื่ม
ประเทศไทย พร้อมด้วยน้ำดื่มนะครับแล้วก็ข้าวกล่อง อันนี้มาบริจาคให้กับศูนย์โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการนนทบุรีนะครับศูนย์พักพิง
ณเวลา สิบห้านาฬิกาของวันที่
เวลา สิบห้านาฬิกาของวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่
อันนี้เป็นอะไร หมอนหรือเปล่า หมอนหรือเปล่าหมอน เดี๋ยวเดี๋ยวยอด
ที่นอนเป็นเบาะนะครับเป็นเบาะเบาะหนัง
ให้คนถูกว่าที่นอนห้าสิบหมอนร้อยอะไร
ผ้าห่มอยู่ในผ้าห่มอยู่ในถุงนี้นะคะ
แจกเลยที่นอน
ส่วนหมอนอยู่ในถุงดำที่ที่จะเป็นแพ็คๆน่าจะไปแล้ว ยากันยุงเอาลงมาด้วย
ตกลงที่นอนกี่ชุดครับ
ที่นอนห้าสิบค่ะ
ห้าสิบชุด
ค่ะ หมอนกับผ้าห่มอย่างละร้อยค่ะ
อ๋อหมอนผ้าห่มอย่างละร้อย
ค่ะ ค่ะ
จากบริษัท
เอ่อของเรามันมันมากันสามบริษัทนะคะ มีบางกอกสกูวายแล้วก็มี
อ๋อ
สามหรือสี่ มีเติมชัยทรานสปอร์ตค่ะ แล้วก็มี
ครับ
อีเกิลอีเกิลแอร์นะคะ แล้วก็บริษัทอะไรเอ่ยเกรซจิวเวลรี่ค่ะ
อ๋อครับผม มากันสี่บริษัทนะครับมา ที่นอนห้าสิบชุด
ช่วยช่วยกันมาค่ะ
แล้วก็
ที่นอนมันต้องต้องสั่งเย็บอะค่ะ
อ่า แล้วก็หมอนกับผ้าห่มอีกร้อยชุดนะครับ
เดี๋ยว